อย่างนี้นี่ของจริงเลยน่าดูนี่
อันนี้คือแม่พันธุ์หมดเลยครับ
<laughs>
แม่พันบอลเนี่ย
ค่ะ
อันนี้แม่หมดเลย
เดี๋ยวมีลูกเมื่อไหร่จะมาเอา
ใช่หนูหนูรอให้เนี่ยหนูรอให้มันหมดเบาหนาวแล้วก็เนาะ
หมดเบาหนาวหน่อยนะ
ถึงจะเริ่มหา
อันนี้คุณหญิงครับ
คุณหญิง
คล้ายหนุมานครองเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คล้ายกันมากเลย
ใช่แต่ใบเขาจะไอ้นี่
โอ้คล้ายกันมากเลย คุณหญิง เหมือนบอลอาจารย์เอบอลผู้ใหญ่โชติเลยนะเนี่ยลักษณะบอลเนี่ย
ไม่ครับอันนี้ของอาจารย์วิรัตส่วนมากครับ
เหรอ
ของค่ะของอาจารย์วิรัตนนท์
คนที่ไหนเนี่ย
นนทบุรีครับ
นนทบุรี
นนท์
โอ้โหสวยจริง
อืม
อีนี้ชายชนเหรอเนี่ย
อันนี
อันนั้นไม่ใช่ครับเอ่อเทพเทวา
้เอ่อ เทพเทวฤทธิ์ค่ะ
เทพเทวาเทพเทวฤทธิ์โอ้โห
ค่ะ จ้ะ เทพเทวฤทธิ์
สวยจริงอ่ะ
อันนี้อันนี้เทพเทวาอยู่นี่
เทพเทวาอยู่นี่แล้วของขวัญ
เทวา ของขวัญอยู่นู่นครับนี่ของขวัญ
ของขวัญเพิ่งจะกัดสีมา
อ๋ออ๋อ
นี่เพิ่งกัดสี
นี่นะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับของขวัญ
ใช่ค่ะใช
อ๋อ่
นี่ไงที่ชายชนที่ผมบอก
โอ้โห
อืม
นี่
ชัยชน
ไข่ชน
ชายชน
ช่วงนี้จะแบบแดงแดงเยอะ
สวยจริง
ไอตัวหนูจะให้ดูไอตัวลัคกี้สตาร์ใช่ตอนนั้นไม่พอตัวใหญ่
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นลูก
อันนั้นเป็น
อันนั้นมาลูกไม้
เออ
นักกี้สตาร์ซึ่งไม่ได้เอาลงมาสองลูก
อืม
อืม
มันยุบหมดไง
มันยุบมันยุบลงไปมั่งแต่ต้น
มันยุบหมด เอ้าแล้วอีนี้อะไรอ่ะ ชมพูเล็กๆเนี่ย เหมือนอันนี้ป่ะใบ
ต้น
อันไหนเอ่ย
น้อยๆชมพูใบน้อยๆใบนี้
ตัวไหนคะอันเนี้ยก็คืออันนี้เหรอคะ
นั่นแหละ
ไอที่ว่าเอาไปเมื่อกี้ค่ะวาสุกิ
วาสุกีครับ
วาสุกี
อันนี้ก็ยุบแล้วแต่หัวน่าจะใหญ่อยู่
หัวใหญ่ละ
อืมกี่เดือนเนี่ย
โอ้
ประมาณครึ่ง
ปีไหม
ครึ่งค่ะ
ครึ่ง
ครึ่งปี
ครึ่งปี
ปีครับ
อ๋อครึ่งปีจากลูกบอลมาเป็นเท่านี้
ครึ่งปี ใช่ค่ะก็คือก็คือเอามาจากไซส์เมื่อกี้อันนี้แหละค่ะ
เอาจากไซส์ขนาดนั้นอ่ะ
แล้วก็เอา
อ๋อ ที่บ้านทำอ๋อมันโดนแสงเยอะอันนี้มันต้องบางแสงบ้างนะ
เนี่ยหนูยังว่ามันน้อยไปเลยหนูจะเสริมไปอีกสักหน่อย
แรงไป
อืม
แรงไปหน่อย
แดดมันยังยังแรงเพราะแดดเดี๋ยว
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวหน้าร้อนจะแรงกว่านี้อีกผมก็เลยว่าจะเอา
นี้มัน
อ๋อ
ตะครุบมากกว่านี้หน่อยนึง
แดดเดี๋ยวนี้มันไม่ธรรมดา
เพราะทีนี้จะเป็นแม่พันธุ์หมด
นั่นแหละ แม่พันบอล
อันนี้นี่คือ
อันนี้ไม่ไม่ได้ไปเนาะบอลกาบนี่สวยจัง
บอนกาบตัวนี้ได้มามีอยู่ต้นเดียว
อันนี้
โอ้โห
ที่ว่าไปอะนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะกัดกัดแดงเป็นแบบ สีแดง
พอเม็ดแดงก็ขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะมันจะขึ้นมาเยอะๆอ่ะ
เนี่ยเขาจะเริ่มขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เนี่ย
อื
หนูก็ยังไม่รู้ว่าโตแล้วมันจะ
ม
ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
สวยขนาดไหน
แต่จริงๆขอให้ขังเดียวผมไม่ได้ขัง
เดี๋ยวมาบ่อยแล้วนะไม่ไกลจากบ้านจนเกินไป
บอลกาบ จ้ะเดี๋ยวเอาเบอร์หนูไปแล้วก็โทรมาก็ได้ค่ะเผื่อแบบ
ได้จ้า จ้าจ้า
จะได้ไม่
นี่นี่ใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยที่มาถามเมื่อกี้ร่อนทองอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ปาเต๊ะค่ะ
อันนี้ ปาเตะครับ
ปาเต๊ะ
จ้ะ
อ๋อที่เขาหากันอยู่
ใช่
ปาเตะ
เข้าไปในกลุ่ม
ปาเต๊ะเนาะ
หายากนะปาเตะ
อ่าเอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้ลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้ด่าง
โอ้โห
อันนี้เสือ
เนี่ยเชื่อไหมว่าอันนี้บ้านพี่มีเยอะเลยทีแรกนะพี่มีเป็นสิบกระถางเลยเนี่ย
อุ้ย แล้วแล้วมีคนไปเก็บ
อืมมีคนไปเก็บ
บ้างไหมมีคน
เก็บทำไมพี่ขายไปตั้งแต่ต้นละสองร้อยต้นละร้อยอ่ะ
อืม
จริงเนี่ย
อืม
ท้าวฮิรันพนาศูนย์เนี่ย
อืม
ตอนนี้เหลืออยู่สองต้นน้อยๆจริงๆพี่ไม่รู้
เนาะหนูก็ไม่รู้หนูเขามาให้หนูกระถางละสามพัน
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยท้าวฮิรันเนี่ย
เนี่ยไอ้กระถางเนี่ยเออหนูก็ยังบอกว่าขอไว้ทำจำนวนก่อนเนาะอะไรเงี้ย
ไหนขอขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวหนูหยิบมาให้
ไอ้หยิบให้ตัวหยิบให้พี่พี่เขาก็ได้
เดี๋ยวหนูหยิบอ่ะ แต่หนูเออ หนูไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมแต่ของหนูอะ
ท้าวฮิรันกับนายทองเหม็นนะมันคล้ายๆกัน
แต่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นอันนี้
นพเก้าแผงตัวนี้ถ้า
นพเก้าแผงครับ
อันนี้ละ
ถ้าเท้าฮีรันมันจะมันจะบิด บิดแล้วส่วนใหญ่มันจะแดง
แล้วอีนั้นอีนั้นอ๋อเท้าอีนั้นก็เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้นพเก้าแผงครับ
ใช่
นี่นพเก้าแผงโอ้
นพเก้าแผง
นพเก้าแผงอันนี้ก็ให้ผมสามพันผมยังไม่ปล่อยเลย
ตัวนี้
<laughs> ผมอยากทำแม่
โหก็ลูกเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่
ยังไม่จัด
ไม่ได้แยก
อ๋ออีนี่นพเก้าแผง
เนี่ยจะเอา นพเก้าแผง แบบป้ายมันแผงออกมาจาก
อุ้ยแล้วอีนี่อะไรเนี่ยทีแรกนั่นข้าง
ไหนจ๊ะ
ใช่
ในอ่ะ
อันเนี้ยตัวเนี้ยแบบอือ
ใช่
ตอนนี้วิ่งค้นหาอยากได้หมดเลย
หือ แรกๆหนูก็ไม่รู้นั่นแหละ
นี่นะพี่ได้มา
ปล่อยไปเยอะ
จากโพสี ได้ไปเพียบเลยพี่ขายไปในนาม
ไม่รู้คิดว่าเป็นหก
ในนามฮก
หกหลง
โคกหลงแต่ไม่ใช่
หลง แล้วพี่ได้ไปสองแบบนะอีกแบบหนึ่งมีเขี้ยวใต้มีหูใต้ใบเพียบเลยสีแดงอันนี้สีชมพู
โอ้ ไอ้สีแดงน่าจะเป็นไอ้นี่อะ
ไอ้เทพ
สีเทพเทพ
เทพนรสิงห์
นรสิงห์
นรสิงห์
นั่นน่ะ
พี่ได้ไปสองแบบ
เราไม่รู้ตอนนั้นน่ะ
พี่ขายไป
ขายแบบ
ฮกหลงหมดเลยจนจะหมดแล้วถึงเข้าไปในเฟซในในกลุ่มแอดนง
ใช่หนูก็ไม่รู้ ถึงได้ไปรู้
ใช่
ใช่
ถึงได้รู้ว่าเป็นไอ้นี่อะไรนะ
ถึงจะรู้
ใช่ค่ะไอ้
ไอ้เนี้ยตัวนี้ตัวนี้
เรื่องลาหูนป่ะไม่ใช่อะไร
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
นะ
ไม่แน่ใจไอ้ตัวเนี้ย
ชื่อหนูก็ไม่แน่ใจ
ไอ้อะไรวะมหาเทพ
ผมขายไปเยอะมากตัวเนี้ย
หรืออะไรนะจำไม่ได้ถ้าไม่
อืม เนาะชื่อมันจะแบบ
ผมหายไปขายไปเยอะอ่ะผมพูดได้เลยผมขายไปเยอะมาก
เยอะเหมือนกันมารู้ตัวก็
แต่ได้
เหมือนเหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะ
ใช่
นี่ที่ผมบอกขุนแผนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้
นี่ค่ะขุนแผน
ไอ้นั่นแผนอีกตัว
ไหน
จะมีสามตัวจะมีเทียบถ้าถ้าในหนังสืออะ
จะ
ถ้าเรา search
อ๋อ
ขึ้น
ใน Google มันจะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็
จะขึ้นอีกตัวหนึ่ง
พี่
แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวที่หนูให้ดูเมื่อกี้ใบ
ก็คือจริงจริงแล้วจริงแล้วเขาจะใบเขาจะชมพู
ใบแดง
ถ้าขุนแผนจริงๆเลยอ่ะใบเขาจะชมพูก้านเขาจะชมพูแบบเข้มเลย
โอ้หนุมานนี่เลี้ยงได้สวยเลยนะเนี่ย เจ้าเลย
นี่อมพระพากับ จองถนน เอ้ยคุณพระพากับเข้าเฝ้า
ก็เข้าเฝ้า อีดิ บอกเงิน ขอบคุณนะคะที่ให้ดู
อัน อันนี้บ่อเงินครับ
บอกเงิน โอ
แต่มาตัวนี้เขาก็เริ่ม้หาแล้วมีไม้มีผมอยู่ไม่กี่เจ้าอันนี้
หาหา อันนั้นอะไรอ่ะ
เออ
คล้ายสุขีป่ะ
ไม่ใช่ครับ อะไรไม่ลืมซะแล้ว เพราะว่าคนตามหาอยู่ผมยังไม่ปล่อย
โอ้โห นี่วันนี้จะ
บุษบาแปลงครับ
บุษบาแปลง
ไม้ในหนังสือไปเจอเปิดเจอได้เลยอันนี้
มีต้นเล็กไหมไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ผมทำจำนวนมีคนวิ่งมาขอซื้อผมผมไม่ขาย
ไม่ได้ขาย และอีนี้ฮกหลงหรือว่าอันนั้นตัวนั้น
อันนี้เป็น ไม่แน่ใจนะตอนนี้คือไม้มีสองตัวเนี้ยมีคนวิ่งจะมาเอาของผมเนี่ย
มันคล้ายนะ
ผมผมไม่ขายผมขอจำนวนกันเถอะอะไรเงี้ย
อืม
พอค้ามาให้สามสี่พันผมบอกไม่เอาผมไม่ปล่อย
สวยจริงตัวนี้ไป งั้นขอบคุณนะจ๊ะที่ให้ดูโอ้โหแล้วอีนี้อะไรเดี๋ยวขอดูถ่ายต้นหนังสีใช่
ครับ
อืมอะไรอ่ะทำไมแดงอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่มั่นใจผมจำไม่ค่อยได้ด้วยอันเนี้ย
เออ ไม่ใช่กุสุมาไม่ใช่อะไรหรอเนาะ
ไม่ใช่ครับมันจะเหมือนปีกเอ่อปีกกินนารี
ปีกินรีไม่ใช่
ปีกกินนารีเราจะเข้มกว่านี้
อืมนี่ก็ไม่ใช่ปีกินรีตัวเองมีแต่ไม้สวยๆโอ้โห
อันนี้เสือครับ
เฮ้ย
เนี่ยเสือพาน ผมไปวางขายหมื่นสาม
บอนเสือพานเหรอ
เนี่ยนะครับเสือพาน เนี่ยต้นเสือพานเนี่ยบอนเสือพานที่เขาขายกันต้นละสามสี่ร้อยสี่พันไม่ต้นพัน
พี่ อ๋อพี่เข้าใจว่าเสือพานมันคือใหญ่เท่าบอนธรรมดา
ไม่ครับบอนป่า มันเป็นบอนป่า มันจะเหมือนจะตระกูลเดียวกับบอนเอ่อบอนกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โง่อีกแล้วนี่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 เสือพานของจริง
เนี่ยเสือพานครับ
อ๋อพี่เข้าใจว่ามันใหญ่สุดก็คือเท่านั้น
ไม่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 ครับ เท่านี้ใหญ่กว่านี้อีกไปได้อีกถ้าเราขยายกระถางเรื่อยๆจะใหญ่กว่านี้อีก ผมไปวางขายอยู่หมื่นสาม
งั้น
เขาเขาบอกงั้นมีต้นแม่ไหมมีต้นลูกไหมผมขายไปพันกว่าบาทพันหนึ่ง
ลูกนึกไปนั้นมีคนให้พี่อยู่แปดร้อยพี่ไม่เอาพี่ก็คิดว่าทำไมมันแพงคิดว่ามันเท่าบอลแต่ถ้ารู้ว่ามันเท่านี้จะไม่ไม่เสียดายตังค์เลย
ไม่ครับ พอก็คนเขาเห็นต้นแม่กันนี่เขาซื้อต้นลูกกับผมหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อ
ตัวละเจ็ดแปดร้อยตัวละพันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงเสือพานของจริงเลยวันนี้มาไม่ผิดหวังเลยยีพิน
เพราะว่ามันจะคล้ายกับบางคนเจอเจอหลอกไปเป็นเจอทหาร นี่อันนี้ทหารครับจะหยิบทหารให้ดู
อืม ไหน